นิทานอีสปเรื่องเด็กชายกับลูกเกาลัด เด็กชายคนหนึ่งได้รับอนุญาตให้ล้วงมือไปในคนโทเพื่อหยิบลูกเกาลัดขึ้นมา แต่เขาหยิบขึ้นมากำใหญ่เกินไปจึงไม่อาจดึงมือออกมาได้ เขาจึงลุกขึ้นยืน ใจก็ดื้อดึงหาได้ยอมทิ้งลูกเกาลัดจากมือแม้เพียงลูกเดียว ในที่สุดเมื่อไม่ได้ลูกเกาลัดเต็มกำมือตามใจหมาย เขาก็เริ่มผิดหวังวิตกกังวลและเริ่มร้องไห้ ลูกเอ๋ย แม่ของเขาเอ่ยขึ้น จงพอใจกับเกาลัดเพียงครึ่งเดียวที่เจ้าหยิบ เจ้าถึงจะดึงมือของเจ้าออกมาได้อย่างง่ายดาย จากนั้นค่อยกลับมาเอาลูกเกาลัดเพิ่มทีหลังก็ได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าพยายามกอบโกยมากจนเกินไปในคราเดียว พุทธภาษิต ลุตโตโทอัตถังนอชานาติลุตโตโทธัมมังนอปัสสติ อันทตมังตถาโหติยังโลภสหเตนรัง ผู้โลภย่อมไม่รู้อัตผู้โลภย่อมไม่เห็นธรรม ความโลภเข้าครอบงำคนใดเมื่อใดความมืดมิดย่อมมีเมื่อนั้น นิทานอีสปเรื่องหมาป่ากับลูกแพะ การละครั้งหนึ่งยังมีลูกแพะตัวน้อย ซึ่งเขาของมันกำลังเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ทำให้มันหลงคิดไปว่า มันเติบใหญ่เป็นพะโตเต็มวัยและดูแลตัวเองได้แล้ว ดังนั้นในเย็นวันหนึ่งขณะที่ฝูงแพะเริ่มเดินจากท้องทุ่งเพื่อกลับบ้าน แม่ของมันก็ส่งเสียงร้องเรียกหา แต่เจ้าแพะน้อยหาได้ใส่ใจอันตรายใดๆ พลางแทะเล็มหญ้านุ่มต่อไปไม่นานนักเมื่อมันเงยหน้าขึ้นมา ฝูงแพะก็จากไปหมดแล้ว มันอยู่โดดเดี่ยวตามลำพังดวงอาทิตย์กำลังจะลาลับขอบฟ้าเงามืดเริ่มทอดยาวไปตามพื้นดิน สายลมเย็นเยือกพัดฉีออยอฉิวก่อให้เกิดเสียงหวีดหวิวชวนขนหัวลุกในทุ่งหญ้า เจ้าแพะน้อยตัวสั่นขณะคิดถึงหมาป่าผู้น่าสะพรึง มันจึงเดินข้ามท้องทุ่งพร้อมส่งเสียงร้องเรียกหาแม่ ทว่ายังไม่ทันจะถึงครึ่งทางมันก็พบหมาป่าอยู่ใกล้ๆดงไม้แห่งหนึ่ง เจ้าแพะน้อยรู้ดีว่ามันเหลือความหวังเพียงน้อยนิด ได้โปรดเถิดท่านหมาป่า มันกล่าวเสียงสะท้าน ข้ารู้ว่าท่านจะกินข้าเป็นอาหาร แต่ก่อนอื่นได้โปรดเป่าขลุ่ยให้ข้าฟังสักเพลงเถิด ข้าอยากจะเต้นรำและมีความสุขให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ หมาป่าชอบความคิดที่จะร้องรำทำเพลงสักนิดก่อนลงมือกิน มันจึงเริ่มบรรเลงเพลงสนุกสนุก ส่วนเจ้าแพะน้อยก็กระโดดโลดเต้นไปมาอย่างร่าเริง ระหว่างนั้นฝูงแพะก็ค่อยๆเคลื่อนขบวนกลับบ้านอย่างเชื่องช้า ท่ามกลางอากาศยามเย็นเสียงขลุ่ยของเจ้าหมาป่าได้ยินไปไกล บรรดาหมาเลี้ยงแกะหูจังชั่นทันที พวกมันจดจำเพลงที่พวกหมาป่าชอบร้องก่อนจะฉลองเหยื่อได้ดี พวกมันจึงพุ่งทะยานกลับไปยังทุ่งหญ้าในทันควัน เสียงเพลงของเจ้าหมาป่าหยุดลงทันทีทันใด และในขณะที่มันกำลังเปิดแนบโดยมีฝูงหมาเลี้ยงแกะไล่กวดอยู่ด้านหลัง มันก็ตำหนิตนเองว่าเป็นเพียงหมาป่าหน้าโง่ที่ยอมกลายเป็นคนเป่าขลุ่ยเพื่อให้เจ้าแพะน้อยพึงพอใจ ทั้งๆ ที่มันควรจะทำตัวให้สมกับนักล่าอย่างที่มันเป็น นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปล่อยให้อะไรมาเปลี่ยนความตั้งใจของคุณได้ พุทธภาษิต อนิพพิเนธิยการิยสะสัมมทัตโถวิปัจเจติ ประโยชน์ย่อมสำเร็จโดยชอบแก่ผู้ทำโดยไม่เบื่อหน่าย นิทานอีสปเรื่องกบกับวัว วัวตัวหนึ่งเดินลงไปในบึงที่มีก่อกบอยู่เต็มเพื่อดื่มน้ำ หลังจากที่มันทิ้งตัวลงไปในน้ำอย่างแรง มันก็ไปเหยียบเจ้ากบน้อยตัวหนึ่งแหลกคาโคน แม่กบหาลูกกบน้อยไม่เจอจึงไปถามหาจากพี่ชายและพี่สาวของมันว่าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้ากบน้อย สัตว์ประหลาดตัวใหญ่มากๆครับ แม่ หนึ่งในนั้นพูดขึ้น มันเหยียบน้องกบน้อยด้วยเท้าอันใหญ่โตของมันใหญ่แค่ไหนกัน แม่กบร้องถามพลางพองตัวขึ้น ใหญ่แค่นี้ได้ไหม โอ้ใหญ่กว่านั้นมากครับ พวกมันร้องขึ้น แม่กบจึงพองตัวขึ้นไปอีก มันไม่มีทางใหญ่ไปกว่านี้แน่ๆ แม่กบพูด แต่พวกลูกกบพากันบอกว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่กว่านั้นอีกมากๆ แม่กบจึงพองตัวให้ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็ท้องแตกตาย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าพยายามทำอะไรเกินตัว พุทธภาษิตเตทีครัตตังโสจันติเยปมชัชชันติมานวา คนประมาทย่อมเศร้าโศกสิ้นกาลนาน นิทานอีสปเรื่องหมา ไก่และหมาจิ้งจอก หมาและไก่เป็นเพื่อนที่สนดีต่อกัน พวกมันปรารถนาที่จะได้เห็นสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้อย่างเหลือเกิน พวกมันจึงตัดสินใจออกจากฟาร์มและเดินทางสู่โลกกว้างไปตามถนนที่มุ่งสู่พงไพร สองสหายท่องไปเรื่อยๆ ด้วยจิตใจอันฮึกเหิมยิ่งทว่ายังไม่พบเจอการผจญภัยใดๆที่จะเอามาเล่าได้เลย เมื่อถึงยามค่ำเจ้าไก่ก็มองหาที่ทางพอจะเกาะคอนอันเป็นกิจวัตรประจำของมันแล้วก็พบโพรงไม้ซึ่งมัด อั้นคิดว่าเหมาะแก่การพักแรมตอนกลางคืน เจ้าหมาสามารถคลานเข้าไปนอนข้างในได้ ส่วนเจ้าไก่ก็บินขึ้นไปเกาะบนกิ่งไม้กิ่งหนึ่ง ทุกอย่างเสร็จสรรพเป็นอันดี ทั้งสองตัวก็หลับไปอย่างมีความสุข เมื่อแสงแรกอรุณสาดส่องเข้ามาเจ้าไก่รู้สึกตัวตื่นขึ้นชั่วขณะหนึ่งมันลืมไปว่ามันอยู่ที่ไหน และยังนึกว่าตัวเองอยู่ในฟาร์ม ซึ่งมันมีหน้าที่ต้องปลุกทุกคนเมื่อยามเช้ามาเยือน มันจึงเหยียดตัวขึ้นกระพือปีกและโก่งคอขันเสียงดัง แต่แทนที่มันจะปลุกชาวนา มันกลับไปปลุกหมาจิ้งจอกที่อยู่ในป่าไม่ไกลนัก เจ้าหมาจิ้งจอกจินตนาการเห็นภาพอาหารเช้าแสนอร่อยขึ้นมาทันใด มันจึงรีบแจ้นไปยังต้นไม้ที่เจ้าไก่เกาะอยู่และกล่าวอย่างสุภาพว่า ยินดีต้อนรับสู่ป่าของพวกเราด้วยใจจริงขอรับท่านที่เคารพ กระผมไม่อาจบรรยายได้เลยว่ากระผมยินดีแค่ไหนที่ได้เห็นท่านณที่นี้ กระผมมั่นใจนักว่าเราจะเป็นเพื่อนสนิทกันได้อย่างแน่แท้ กระผมรู้สึกเป็นเกียรติมากเลยขอรับ เจ้าไก่ตอบน้ำเสียงกลิ้งกลอก ถ้าท่านจะกรุณาเข้ามาทางประตูบ้านของกระผมตรงโคนต้นไม้นั่น คนเฝ้าประตูของกระผมจะให้ท่านเข้ามาเองขอรับ หมาจิ้งจอกผู้หิวโซหาได้เฉลียวใจสักนิด มันเดินอ้อมไปยังโคนต้นไม้ดังที่เจ้าไก่บอก และเพียงชั่วพริบตาเจ้าหมาก็จัดการขย้ำมันทันที นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่พยายามจะคิดร้ายต่อคนอื่นอาจได้รับผลตอบแทนอย่างเดียวกัน พุทธภาษิตสานิกัมมานินยันติทุกคอตออึกรรมชั่วของตนเองย่อมนำไปสู่ทุคติ นิทานอีสปเรื่องแมวผูกกระพรวน การละครั้งหนึ่งบรรดาหนูทั้งหลายเรียกประชุมเพื่อหารือแผนการที่จะปลดแอกตัวเองจากศัตรูตัวฉกาจของพวกมัน นั่นคือเจ้าแมวเหมียวอย่างน้อยที่สุด พวกมันก็อยากรู้ว่าเมื่อไรแมวจะมาเพื่อพวกมันจะได้มีเวลาหนีทัน จริงๆแล้วคือต้องทำอะไรสักอย่างเพราะพวกมันอยู่ภายใต้ความหวาดผวากรงเล็บแมวมาช้านาน จนแทบไม่กล้าเสนอหน้าโผล่ออกมาจากรูเลยตลอดทั้งวันทั้งคืนแผนการมากมายถูกยกขั้นมาปรึกษาหารือกัน แต่ไม่มีแผนการใดดีพอเลยสักแผนการเดียว ท้ายที่สุด เจ้าหนูน้อยตัวหนึ่งก็ลุกขึ้นยืนและพูดว่า ข้ามีแผนที่ง่ายมาก แต่รับรองว่าต้องประสบผลสำเร็จแน่นอน ทั้งหมดที่เราต้องทำก็แค่หักระพรวนไปผูกไว้ที่คอแมว เมื่อใดก็ตามที่เราได้ยินเสียงระพรวน เราก็จะรู้ทันทีว่าศัตรูของเรากำลังจะมาหนูทุกตัวรู้สึกประหลาดใจมากที่พวกมันไม่ได้คิดถึงแผนนี้มาก่อนหน้านี้ ทว่าขณะกำลังปลื้มปีติกับโชคดีของพวกมันอยู่นั่นเอง หนูชราตัวหนึ่งก็ยืนขึ้นและเอ่ยว่า ข้าคงต้องบอกว่าแผนของเจ้าหนูน้อยนั้นยอดเยี่ยมมาก แต่ข้าขอถามสักคำหนึ่งเถิด ใครจะเป็นคนเอากระพรวนไปผูกคอแมว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การพูดว่าจะทำบางสิ่งบางอย่างนั้นง่าย แต่จะทำได้จริงหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง พุทธภาษิตโมเนตีสุอกุตูหลัง ในบรรดาที่ปรึกษาย่อมต้องการคนไม่พูดพล่าม